โอ้มีเพลงใหม่เยอะๆเลยเนาะ WeSing ผิดหวังซ้ำผิดหวังซ้ำเข้า
เดี๋ยวหาเพลงอยู่
เฮ้ย ขอบคุณครับ
ย้อนว่าเจ้าของ เกิดมาดนเลยเท่า อยากจีบอยากเว้า หาวนำสาวส่ำน้อย เฒ่าจนหัวงอกอย่ามาถูกหลอกด้วยคำซ้ำอ้อย หลงมักเด็กน้อยต้องคอยเอาใจเจ้า น้อ อยากได้หยัง ผู้เฒ่านี่ก็หา ให้ ซื้อทองให้ใส่ เหลี่ยมทั้งแขนทั้งคอ มือถือ
รุ่นใหม่ เงินทองให้ใช้จนพอ
มีแต่ความ
รูปหล่อมานอนเคลียร์คอนอกใจเอา
บ่สมคิดมัก มาเฮ็ดพอคักแท้น้องเจ้าพาชายอื่นเข้าห้อง ห้องก็ห้องเฮา เศร้า เตียงนอนหมอนข้างทุกอย่างใช้จ่ายคือเรา เสียค่าห้องเช่า บักเฮาอย่ามาเสียใจ ย้อนมักเขาหลายสิตายน้ำเด็กน้อยย่อง ว่าเป็นเจ้าของ ว่าเกิดตั้งแต่รุ่นใด ผิดหวังซ้ำเฒ่าอยากอายคนแดคันสิฮ้องไห้ กั้นน้ำตาไว้ให้มันไหลลงหัวใจเหี่ยวเหี่ยว เสียงผมเพราะไหมครับ สวัสดีครับ บ่สมคิดมัก มาเฮ็ดพอคักแท้น้องเจ้าพาชายอื่นเข้าห้อง ห้องก็ห้องเฮา เศร้า เตียงนอนหมอนข้างทุกอย่างใช้จ่ายคือเรา เสียค่าห้องเช่า บักเฮาอย่ามาเสียใจ ย้อนมักเขาหลาย สิตายนำเด็กน้อยย้อง ว่าเป็นเจ้าของ ว่าเกิดตั้งแต่รุ่นใด ผิดหวังซ้ำเฒ่า อยากอายคนเด้ คันสิฮ้องไห้ กั้นน้ำตาไว้ ให้มันไหลลงหัวใจเหี่ยวเหี่ยว ขอบคุณครับผม แต่ว่าที่จริงก็คือชื่อน้องพร เด็กพิการทางตา เด็กผู้หญิงแหละครับ แต่พูดเป็นเสียงผู้ชายได้ครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับ ชื่อน้องพรเด็กพิการทางตาครับ YouTube ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เจอแล้วนะ ไอ้อุปกรณ์ตัดเล็บอะไรนะอยู่ในถุงนี่